พวกเราเตรียมเสบียงให้พร้อมเนาะเพราะพวกเราจะต้องไปสู้รบกับพวกมันโอเคพวกเรา ลุนไปเลย เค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  เค เค ตอนนั้นเดี๋ยวพวกเรารอนะโอเคเลย โอเคเราเตรียมพร้อมกันครบแล้วนะ เอ่อแล้ว ไอ้เจ้า ตัว นั้นหายไปไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันดี ใครจะรู้วะ เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Neird เออ ถ้านั้น เราไปเลยแล้วกัน เมื่อมาถึงแล้ว พวกแกต้องผ่านด่านพวกเราไปให้ได้ก่อน ฮะ กากเว้ยเอาเอานี้ไปเดียก เออ ยิงไม่โดนมูหาฮะ อะไรเนี่ยกระสุนโปรยออหรือไงเนี่ย เดี๋ยวกูแทงให้ดี แทง แทงตาอ๋อเออ ตาฉันเออ เอาไปเด็กเอาไปเด็ก เออ มันยากกว่า เอาไปกิน ทำไมปืนนี่มันไร้ค่าจังวะ เออตาฉันเจ็บจัง เออ เดี๋ยวพวกเราจัดการเอง นี่เนอะ ไอ้ แทงแม่งอ่ะ ไป เอาหอกกูไปเด็ก โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไม่นะขุนแผน โอ้ อ่า เออ เอ้ยเอ้ย บ้าเอ้ย แก อย่าฉันยอมตายอย่า นี่ เออ ระวังด้วยนะเพื่อนเออ เออ ฉันจะต้อง ตายก็ตามไม่ไม่ นายจะไม่ตายฟรีเพื่อน เออเออฝากด้วยนะ เดี๋ยวทางนี้จะดูแลเองเออ แกตายเสีย ยักปังเออ เลือดแกแล้วไงวะเนี่ย อืม แล้วต้องโมงว่าไปแกเพื่อเป็นการเสียสละ เออ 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 นี่ ยา แทงแม่ง เอาไปเจน เอาขาเสียบขาตัวเองแกวี เอาเอาเอา โยนอะไรของมึงอ่ะ โอ้โยนอะไรของมึงก็ไม่รู้เรื่อง ฮะเกลือจัด ล้อเล่นปะเนี่ย ฮะจริงๆแล้วฉันให้ดาบมันมาอีกรอบเกมูฮาฮา เอาไปเด็ก อ้าว ดาบกลัวฮะเกลือ มึงว่ากะ โอ้ยเออ อ้าวแขนฉัน เดี๋ยวมึงเจอ ปังวะ โอ้แขนฉัน ไม่ พวกเราจะไม่ตายง่ายๆฉันไม่ไหวแล้ว เอาดาบไป แจก อย่า อ้อ ไม่จริง ฉันจะต้องล้างแค้นให้เพื่อนฉัน ไปไหนได้เนี่ย อย่าบัง เอาไปแจก อ้าโอ้ยโอ้ยเพื่อนอย่าทำแบบนั้นอีกนะ เดี๋ยวอ้าว อ้าว เยอะ เยอะ เออ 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 ดีนะที่ฉันมียาอยู่ เออ ไม่ตาย เออพวกนายมีใครรอดไหม เออ เออ ขา จะแตกแล้วเนี่ย ตัวจะจะแตกแล้ว เออ โอ้ย ซีรีส์ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ อี พี ที่ เจ็ด part ที่หนึ่งนะครับ ใครอยากดู อี พี ที่เจ็ด part สองต่อ ไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำมา อันตอนนี้แล้วก็เห็นแล้วนะครับว่า แขนเนี่ย แตกไปเรียบร้อยแต่ที่จริงแล้วเขานั้นยังไม่ตายนั่นคือละตัวปลอมนะครับ ตัวจริงจะมาช่วยก็คือ ใน อี พี ที่ เจ็ด part สองครับ แล้วเราจะได้เจอกับกองทัพที่โหดกว่านี้ครับ อันนั้นผมขอไปละบ๊ายบาย